สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา ที่ราคาน่าสนใจราคาที่จับต้องได้นะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม แต่ว่ารถคันนี้จดเป็นสีส้มนะครับผมตามรูปนี้เลยนะ จดเป็นสีส้มนะ แต่ว่าด้วยตัวรถจริงๆเนี่ยรถเป็นสีขาว แต่ว่าด้วยหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานสีประจำของเขาคือสีส้มนะครับผม นี่นะ ปี สิบเจ็ด สี่ประตูเตี้ยนะครับ ตัว J พัทนะครับ สองจุดสี่ สำหรับเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ ตีไปกลมๆก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะ รถ แปด ปีก็วิ่งปีละประมาณ สองหมื่น นิดๆนะ ถือว่าปกตินะครับผม นี่นะ รถสวยนะครับผม รถสวย แซมแจ้งราคาตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่นะ สีส้มนะครับผม ใครหาใช้งานหาให้กับลูกน้องใช้ให้คนงานใช้แนะนำนะ สี่ประตูคันนี้นะครับผม มาดูหน้าก่อน หน้ารีโว่นะครับผม ก่อน Minor Change นะคันนี้นะ สองพันสี่ร้อย ซีซี เหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เนี่ยก็อย่างที่แซมบอก โครงสร้างเดิมๆของเขาคือสีขาวนะครับ แต่ด้วยจากหน่วยงานอย่างที่แซมบอกนะครับ ของเขาเป็นสีส้มนะ ดูเดิมไหมเดิมเห็นไหมเดิม เดิมเลยนะ เดิมเลยนะครับ เนี่ยดูไหมตากงตาไก่ก็อยู่เนี่ย เนี่ยเอามือนิ้วลูบไปเนี่ยจะสะดุดนะครับ เดิมฝาเดิม รูกลมๆคมๆนะ ไล่มาเนี่ยยานงยาแนวเดิม เนี่ยหัวน็อตเนี่ยเห็นไหมโครงสร้างด้านในอย่างที่บอกเป็นสีขาวเนี่ยนะครับหัวน็อตเดิมเนี่ยนะครับ เนี่ยสีรองพื้นด้านในยังสีขาวอยู่เลยเนี่ย เนี่ยสวยงามนะแผ่นเพจอยู่ครบ แม้กระทั่งแก้มเกิมเนี่ย เนี่ยสวยเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ยเดิมๆนี่นะ เนี่ยเราดูคานเดิมนะ ไม่มีการทำสีนะ ดูตรงดูชิ้นงานตรงนี้นะ หัวน็อตดำสนิทนะ เนี่ยดู mark เห็นไหมตรงกันแนวเลย ไม่เคยไขเลยหม้อน้ำเดิมๆ ตัว L ชัดเจนนะ พุกยึดต่างๆนะ สติกเกอร์ครบเนี่ย mark เมิร์กต่างๆครบ เนี่ยสวยเลยเนี่ยตัว R ชัดเจน ดู เห็นไหมดูชิ้นงานเนี่ยเป็นจุ่มเห็นไหมเขาจะถ้าเกิดทำสีมาด้วยจริงๆอ่ะชิ้นงานถ้ามันทำสีมาเนี่ยถ้าเราเบิกชิ้นงานเดิมเนี่ยชิ้นงานเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วต้องพ่นสี ซึ่งสีมันก็จะเป็นสองชั้น ซึ่งเราจะมองออก แต่ถ้าเป็นชิ้นงานเดิมเนี่ยมันจะเป็นสม่ำเสมอชิ้นเดียวแบบนี้นะครับผม โอ้น็อตสวยอะ รถมันยังไม่ได้ล้างนะมันก็เลยจะดูเลอะๆอยู่นะเพราะยังไม่มีการปรับสภาพยังไม่มีการจองมาจะยังไม่ทำอะไรนะ เนี่ยโอ้น็อตสวยนะเนี่ยรถปีสองพันสิบเจ็ดนะครับสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีหนึ่งเจ็ด แก้มเกิมหน่อยเนี่ยสวยเนี่ย เอ บี เอส เนี่ย mark เห็นไหม mark ก็ยังอยู่ mark ต่างๆ เนี่ยนะปั๊มลมสวยนะ เนี่ยสวยเนี่ย โตต้าแท้นะครับผมเนี่ยสวยงาม มาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึง เสียงมันจะนุ่มๆไหม อ่ะเดี๋ยวลองฟังไปพร้อมๆกัน มานะเสียงดีนะครับ นี่ มา อืม มาเดี๋ยวปิดก่อน อืม มานี่ นี่นะ มีแคลิบอยกระดองเต่านะลงเรียบเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยว พวกริ้วรอยสติกเกอร์พวกนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับผม มาดู เบาะผ้า สวยงาม นะ นี่ พวงมาลัย ไม่มีปุ่มกดเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็หน้าจอวิทยุลองดูซิมีบลูทูธไหม อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเล่นบลูทูธได้ไหม อ่าเล่นบลูทูธได้ด้วยนะ เล่นบลูทูธได้โอเค เป็นเกียร์เดินหน้าห้า speed นะครับผมแอร์ก็เป็นแบบ manual ปกตินะ มาลองดูเข็มไมล์หน่อย ตีไปกลมๆก็คือแสนเจ็ดอันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสาม นะ แล้วก็ประวัติศูนย์เข้าทั้งต่อไปอยู่ที่ เดี๋ยวนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผมวันที่ยี่สิบสามเดือนหกนะค่อยเข้านะครับผมนี่นะ ลองดู แก้มสวยแก้มสวยนะ เดี๋ยวลองดึงดู อืม เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับผม นี่นะ แล้วก็สติกเกอร์สวยงามอยู่เลยนะซอกอะไรต่างๆสวยๆนะครับยางเดี๋ยวซองดูยางก่อนยางปีอะไรอ่ะให้ดูก่อน พับไฟฟ้าด้วยนะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยกระจกอัตโนมัติฝั่งคนขับนะครับผม ลองดูยางก่อน ยางขอบเท่าไหร่เอ่ย ขอบสิบหกนิ้วนะยางขอบสิบหกนิ้วปียางใหม่ด้วยยางปีสองพันยี่สิบสี่สัปดาห์ที่สี่สิบ นะช่วงล่างก็จะเลอะๆหน่อยนะครับผม นี่ เบาะหลังถือว่ายังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะ นะครับ อ่ะ สวยๆสวยๆนะ อ่ะ อืม นี่ นะ แล้วก็เราดูกระบะท้ายนิดนึงนี่เห็นไหม รอยอาร์คนะต้องมีนะต้องมีนี่รอยอาร์คนะต้องมีเห็นไหมชัดเจนนะ ช่วงล่างจะเลอะดินหน่อยนะยังไม่ล้างนะแต่คัสซี เนี่ยเลขคัสซีชัดเจนนะ นี่เดี๋ยวจัดการให้นะปรับสภาพให้ นี่ในแคลรี่บอย เลอะไหมเนี่ย นิดหน่อยนะ จัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับผม โอ้ เนี่ย สวยงามนะเดิมๆเนี่ยเห็นไหมรถ ถึงจะใช้งานยังไงเห็นไหมหัวน็อตก็ยังเป็นสีฟ้าๆอย่างถ้าดูดีๆเห็นไหมยังมีสีแต้มจากโรงงานอยู่เลย นะครับเนี่ยเนี่ยสีฟ้าๆนะครับ เนี่ยอันนี้ชัดเลยสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีฟ้านะ เนี่ยสวยงามนะตะเข็บสวยนะครับผมอึ๊บ อืม นี่นะจะเป็นแบบนี้แหละ นี่นะ นี่นะข้างหลัง ฝาท้ายแซมแจ้งก่อนฝาท้ายจริงๆฝาท้ายมันเป็นสีดำนะแต่เนี่ยคือสติกเกอร์ แต่เนี่ยฝาท้ายสีดำมันพ่นสีมาถ้าเราลอกออกก็จะเป็นฝาท้ายดำนะเดี๋ยวลอกออกให้ นะครับผมสวยๆสวยๆ นะครับ นี่ส่วนบนหลังคาก็ มีรางเหล็กไว้เพื่อ พาดราวบันไดพาดบันไดเนี่ยเวลาเขาปีนขึ้นเสาไฟฟ้าเนี่ยเขาก็พาดไป เพราะมันจากจากหน่วยงานนี้ก็คือเขาแบบเกี่ยวกับทำเรื่องเสาไฟฟ้าเนาะอย่างที่เห็นแหละนะครับ เนี่ยสวยอยู่อาร์คเอิร์กสวยเห็นไหมเนี่ยสวย นะครับ เนี่ยสวยๆอยู่ เบาะคนนั่งค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่ mark ชัดมาก mark ชัดเจนมากนะครับผม ซอกเซิร์กสวยอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยซอกสวยนะครับ อืม เนี่ยสวยงามนะครับผม นี่นะ แก้มก็สวยได้แอร์แบ็กคู่ด้วยนะ มาดูสำเนาเล่มนิดนึง เนี่ยสำเนารุ่นรถปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับนั่งสองตอนท้ายวงเล็บมีหลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบม้า สองพันสี่ร้อยซีซีเนี่ยเล่มมันลงเป็นสีส้มนะครับสีส้มต้องแจ้งก่อนนะ นี่นะอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม นะครับผม นี่ เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับปีสิบเจ็ด รถสีส้มนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถูกใจเรื่องสีส้ม ก็ ผ่านไปได้ก่อนนะครับรอรถใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะมีรถใหม่เข้ามาจะเป็นสีขาว เป็นหน่วยงานเดียวกันแหละแต่เป็นสีขาวเดี๋ยวแซมพาไปดูตัวอย่าง เนี่ยนี่คือตัวอย่างที่รถจะเข้ามานะครับ รถเดียวกันเลยแต่เป็นหลังคาทรงเสมอเก๋งแบบนี้จะเข้ามาประมาณเกือบเกือบสิบคันนะ ราคาใกล้เคียงกันต้องบอกก่อนขึ้นอยู่กับสภาพแล้วเลขไมล์สองแสนกว่าบาทเท่ากัน นะอันนี้ติดจองแล้วนะครับติดจองไปแล้วเมื่อวานนะ คันนี้เลขไมล์แปดหมื่นติดจองแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมีเข้ามานะเผื่อใครอยากได้สีขาวหลังคา แบบเรียบนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีเข้ามาอีกหลายร้อยคันอยู่นะครับแคปบ้างหน่วยงานเดียวกันเช่นกัน นะล็อตนี้จะเข้ามาเยอะนะครับผมแบบนี้อันนี้ สองแสน กลางๆถ้าเป็นแคปเหมือนกัน นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับครั้งนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผม ปี สิบเจ็ด เลขไมล์แสนเจ็ดราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันนี้ มาเดี๋ยวท้ายคลิปนิดนึงเห็นรถเข้าใหม่ มีรถเข้าใหม่เลย แคปโฟร์วิล ไปดูก่อน เลขไมล์เยอะไหมเนี่ยดูก่อนเพิ่งเข้ามา เมื่อตะกี้นี้เลยนะครับแคปโฟร์ นี่นะแคปโฟร์เกียร์ ธรรมดาไหนลองดูซิ เพิ่งเห็นเนี่ยเห็นพร้อม พร้อมกับที่ทำคลิปเลยนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าติด book ติดจองแล้วหรือยังเนาะ เลขไมล์แสนสามหมื่นเจ็ดพันเลขไมล์น่ารักน่ารุ้นนะครับผมนะ แคปโฟร์วิล ปีสองพัน น่าจะปีสองพันยี่สิบนะ นะลองดูสำเนาเล่มหน่อย เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย นะครับผม รถมันล็อกเดี๋ยวดวงเปิดอีกฝั่งหนึ่งก่อน แคปโฟร์วิลนะ มา มี MU-X ด้วยนะครับเข้ามาล็อตนี้ สามสิบ คันได้นะครับผม MU-X นะ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะปี สองพันยี่สิบ นะราคาเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel เดี๋ยวลองดูปีก่อนว่าปีอะไรนะครับ เพิ่งเข้ามาเลย โอ้หาสำเนาเล่มไม่เจอดูเบลแล้วกัน อ่ะ เบลปี ปี สองพันยี่สิบ นะครับเบลปี สองพันยี่สิบ เป็นแคปโฟร์วิล เข้ามาแล้วหน้าหมูป่านะรอนิดนึง เพิ่งเข้ามานะราคาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงมาดูคันนี้ดีกว่าสีส้ม นะครับอันนี้มาแน่นอน สองแสนเจ็ดหมื่น อ่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ครับปี สิบเจ็ด สี่ประตูเตี้ยนะฝากคันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วคลิปนี้ ใครสนใจอยากได้รูปเพิ่มเติมโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ